ครับ สวัสดีครับพี่พี่แฟนเพจ Mirage ท่านนะครับที่ติดตาม ผลงานของเราอยู่นะฮะตอนนี้ผมอยู่ในรถ Honda นะฮะ CRV ตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้ ติดตั้งไม่ยากครับคันนี้ก็คือปลดระบบนะฮะแล้วก็เพิ่มดิจิตอลทีวีนะครับผมก็คือดิจิตอลทีวีเนี่ยแล้วก็เพิ่มในส่วนของทีวีดานด้านหลังเข้ามานะฮะตัวนี้เป็นตัวบางนะครับก็จะเรียกแบบนี้เลยนะครับผมไฟเนี่ยเปิดปิดได้นะฮะ ในส่วนของไฟนี้เปิดปิดได้นะครับก็ด้านหน้าเนี่ยถ้าพูดถึงระบบของ ซี อาร์ วี ตัวใหม่เนี่ยด้านหน้า Digital ที วี จะเข้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นะ Audio เนี่ยเราจะเลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ เฮ้ยแปลกที่มา เนี่ยเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เห็นไหมฮะ ก็คือหนึ่งเลยด้านหน้าเนี่ยได้ความคมชัดแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวรถไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ มารองรับแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเอา Digital ที วี นะฮะหรือว่า Mirror Link เนี่ยเข้าทาง เอช ดี เอ็ม ไอ ของตัวจอตัวนี้ได้เลยนะครับก็จะให้ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ภาพที่คมชัดแน่นอนละนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยคันนี้เพิ่มเป็นทีวีเพดานมานะครับเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะฮะ เนี่ยครับ หน้าจอเป็น แอล อี ดี นะครับดีไซน์บางเฉียบนะครับร้านเราเนี่ยมาตรฐานการติดตั้งเลยคือหนึ่งจะทำฐานนะครับทำฐานรอบนะครับเพื่อความแข็งแรงวิ่งไปจะไม่มีการสั่น นะครับเพราะเราจะไม่ยึดโดยตรงกับตัว ฝ้าด้านบนนะฮะเราจะมีทำฐานรองก่อนนะครับก็ด้านหลังเนี่ยจะเข้าเป็น เอ วี นะฮะก็ลิงก์ภาพเข้าได้เลยนะฮะตรงส่วนนี้ก็ดูตามด้านหน้าได้เลยเพราะว่าทีวีดานเนี่ยดูตามจอหน้าอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่ ทีวีตัวท็อปรุ่นนี้มันก็สามารถจะเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงของ external hard disk ก็ได้หรือ ยู เอส บี ก็ได้นะครับไฟล์หนังไฟล์ต่างก็เสียบดูผ่านเจ้ากล่องดิจิตอลได้ก็ทำให้อรรถรสการดูหนังฟังเพลงด้านหลังก็เต็ม steam เหมือนด้านหน้าเลยนะฮะก็ จริงๆระบบคันนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับอยากติดตั้งระบบเจ๋งๆแบบนี้นะฮะดิจิตอลทีวีคมชัดแบบนี้ในรถ ซี อาร์ วี ตัวใหม่นะฮะก็เรียนเชิญได้เลยครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับสวัสดีสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาไปแล้วครับเบอร์โทรครับฝากให้หนึ่งศูนย์สองครับสามแปดสามสี่ห้าห้าห้านะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ